นี่ชานนท์เป็นอีกคนที่มีความฝัน
ก็ชอบรถมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับ พอโตขึ้นมาก็อยากเป็นนักแข่ง ยิ่งพวกรถโมเดลของเล่นเนี่ยครับ ยิ่งโคตรชอบเลยครับ
ฮะ ใครเบรกอะ
ฮะ เปล่า ผมไม่ได้เบรก
อ้าว แล้วใครเบรก
ฉันนั่นแหละเบรก โมดงโมเดลอะไรกัน มันแพง เล่นลูกข่างไปก่อนเถอะ
อย่าให้อะไรมาเบรกความฝันคุณ
ผมดื้อไม่เชื่อแม่ พอโตมาเนี่ยก็ศึกษาเอง เปิดอู่เอง แต่งรถเอง จนมาเป็นนักแข่งเนี่ย
จะสู้เขาได้เหรอ
แต่อย่าให้อะไรมาเบรกความฝันคุณ
ผมก็ต้องพิสูจน์ตัวเองสิครับ ถึงผมจะได้แชมป์มาแล้วทั้งสองปี ก็ไม่หยุดพัฒนาครับ และจะสร้างชื่อให้คนไทยให้ได้ครับ
เบรกแล้ว
โถแม่
แม่ไม่ได้ตั้งใจจะเบรกหรอกลูก แต่ว่าแม่เป็นห่วงลูก รถมันเร็ว
อ๋อ ไอ้ที่เขาเบรกอะเพราะเขาเป็นห่วง แต่ตอนเนี้ยเบรกตัวเองก่อนดีกว่าครับคุณแม่
เบรกไหมเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับ ไอ้ที่ผัดอยู่อะครับไหม้หมดแล้วครับ
เฮ้ย
ไม่ดูเลยมัวแต่จะไปเบรกเขา อย่าให้อะไรมาเบรกความฝันคุณ ยกเว้นคุณจะเบรกมันเอง CompactBrakes